สวัสดีครับท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ ในรายการของกรมชลประทานโดยสำนักงานชลประทานที่เจ็ดพบประชาชนนะครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันพุธที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ครับในอันดับแรกผมก็จะมารายงานสถานการณ์น้ำให้ท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่านทราบก่อนนะครับ ครับที่สถานีวัดน้ำท่า เอ็ม เจ็ด เรานะครับวันนี้นะครับอยู่ที่ระดับบวก หนึ่งร้อยสิบสามจุดสามเก้า เมตรรทกนะครับก็ยังสูงกว่าตลิ่งฝั่งอำเภอวารินชำราบอยู่หนึ่งเมตรสามสิบเก้าเซนติเมตรนะครับ มีอัตราการไหลผ่านอยู่ที่ สามพันสี่สิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับหรือ สองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเลยนะครับ ครับและระดับน้ำท่าที่ เอ็ม เจ็ด เรานะครับลดลงจากเมื่อวานนี้ สิบสาม เซนติเมตรนะครับ รวมแล้วลดลงไปแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมานะครับลงไปแล้วถึง สามเมตรสิบสอง เซนติเมตรนะครับ และคาดว่าระดับน้ำท่าที่ไหลผ่านตัวจังหวัดอุบลราชธานีเราที่ เอ็ม เจ็ด นะครับจะเข้าสู่ตลิ่งประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ ก็เร็วๆนี้แล้วนะครับ ครับและมีอัตราการระบายจากแม่น้ำมูลเราลงสู่แม่น้ำโขงนะครับที่เขื่อนปากมูลในอัตรานะครับ สามพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือเราระบายลงแม่น้ำโขงถึง สองร้อยเก้าสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเลยนะครับแม่น้ำโขงวันนี้ก็ลดลงจากเมื่อวานอีก แปด เซนติเมตรนะครับทำให้ แม่น้ำมูลเราที่หน้าเขื่อนปากมูลเนี่ยสูงกว่าแม่น้ำโขงถึง หก เมตรเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรเลยนะครับ ครับและจากข้อสั่งการของท่านอธิบดีกรมชลประทานนะครับที่ได้สั่งการให้ทางโครงการชลประทานในพื้นที่ที่ได้รับ ผลจากอุทกภัยนะครับให้ร่วมกันดำเนินการฟื้นฟูหลังจากที่ น้ำเริ่มลดลงนะครับ ท่านบพิตรจันมานะครับอธิบดีกรมชลประทานท่านก็ได้สั่งการให้ทุกโครงการเลยนะครับเข้าร่วมฟื้นฟูนะครับ และจากข้อสั่งการนั้นนะครับนายจักรินทร์ประเสริฐสุวรรณก็ได้สั่งการให้โครงการชลประทานในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่เจ็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการชลประทานนครพนมโครงการชลประทานมุกดาหารโครงการชลประทาน อำนาจเจริญโครงการชลประทานยโสธรโครงการชลประทานอุบลราชธานีโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาน้ำก่ำโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีล่างและเซบายล่างโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาโดมน้อยรวมทั้งโครงการก่อสร้างสำนักงานชลประทานที่เจ็ดนะครับ เข้าร่วมฟื้นฟูนะครับโดยเรายังฟื้นฟูต่อเนื่องนะครับจากเมื่อวานท่านจักรินทร์ประเสริฐสุวรรณท่านผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่เจ็ดท่านก็ได้ลงพื้นที่นะครับเข้าตรวจเยี่ยมตามจุดที่เราเข้าดำเนินการฟื้นฟูนะครับเมื่อวานเราก็ได้ไปที่ชุมชนดงคำอ้อเพื่อพบปะกับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยนะครับ แล้วก็ไปที่มหาวิทยาลัยราชธานีนะครับเพื่อพบปะนะครับกับชุดปฏิบัติงานเพื่อไปให้กำลังใจและได้เข้าร่วมฟื้นฟูด้วยนะครับ ส่วนที่โรงเรียนบ้านคูเดือนะครับเมื่อวานนี้นะครับเราก็ได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำแล้วนะครับสูบน้ำออกจากโรงเรียนนะครับก็คาดว่าวันสองวันนี้ก็น้ำก็คงจะแห้งลงเข้าสู่สภาวะปกตินะครับก็จะได้รีบเข้าดำเนินการช่วยเหลือทำความสะอาดฟื้นฟู เพื่อให้เด็กนักเรียนนะครับกลับเข้ามาเรียนได้ตามปกตินะครับ ครับส่วนสำหรับ หน่วยงานใดนะครับ ที่ต้องการขอความช่วยเหลือในเรื่องของการฟื้นฟูนะครับหลังจากที่น้ำลดลงแล้วนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่โครงการชลประทานใกล้บ้านท่านหรือ สายด่วนหนึ่งสี่หกศูนย์กรมชลประทานเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
หนึ่งร้อยกว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า